ขอบุญขอคุณครับคุ้มสูงเย็น ให้พญาโลกข้าได้ผู้ค้าก็มาแต่บ้านเวงไส้พุละ
สบายดียามเช้าๆมื้อนี้เฮาก็ยังอยู่ที่ป่านี่ได้ ยังอยู่ที่บ่อนไก่งานบุญนี่ จักหน่อยแล้วสิพาทุกคนขึ้นไปเบิ่ง เขาสิสรงพระมื้อนี้ แล้วก็มีการใส่บาตรตักบาตร ทีมงานพากันนอนนี้ และมีทาง พี่น้องทางผักผู้นะมามานอนนำได้เมื่อคืนนี้ ทางบ้านน้ำมนต์เพิ่นมานอนนำ เพิ่นแต่เพิ่นเมื่อแล้วตอนนี้ อัน อันนี้บนนอนคอยอันนี้ อ่ะแล้วสิพาทุกคนขึ้นไปเบิ่ง บรรยากาศยามเช้า คนเขาก็พากันนอน ตามกลางด้านนี่นะเมื่อคืนนี่ผู้แสบผู้สาวเขาก็นอนตามกลางด้านนะ เสียงนกห้องแซวๆได้ยังนี่ จักหน่อยเขาสิส่งพระ แล้วก็ใส่บาตร ตื่นมาเขาก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำได้อยู่นี่ ตามกลางด้านนี่ มาทางเมืองวิละ คนมาลาได้ฝากเบือเมืองเมืองวิละ แต่ทางเขาขึ้นยากกว่า แต่ว่า เขาย่างมาคนทางเมืองวิละนะ ย่างประมาณสองชั่วโมงก็ฮอด รถเพราะว่ารถมันขึ้นบ่ได้ทางเขานะ ทางทางบ้านข้อยนี่ขี่รถมาได้แต่ว่า ทางทางมันไกล ตื่นมาตอนเช้าก็เขาล้างหน้าล้างตาอยู่นี่ ตามอ่างน้ำนี่ เขาก็ลุกมาเล่นตามกลางด้าน เขาขี่รถจักรมาพวกนี้ มาแต่ทางเมืองอัศพรไปแหละตามเมืองนี่ นี่หนึ่งเขาหนึ่งน้ำตามกลางด้าน อย่าเมื่อแล้วบ่
เพื่อจะไปนี่นะเข้าไปชุบนี่นะ
เออ
มาเออตอนนั้น
ก่อนบ้านก่อน
โอ้นี่ก็ทางในบ้านบากระตอง <laughs>
แค่บ้านสูง
หึงเขา ตอนเช้า
ไปนอนหน้าทุ่งน้อยนะ อ๋อมึงเธอปลาบิดปลาเบลย้อนกับเป็นไหน
มีทางป้องกันพ้นพร้อมขึ้นมา
เคยใส่เลย
ตื่นเช้ามาเขาก็ไปหาล้างหน้าล้างตาอยู่หลุมบุแหละอยู่ห้วย นะบอนนอนแต่ละบอนก็ตื่นมาเขาก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำ
กินเหล้าอ่ะหาไม่ได้เลย
นึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วเขาก็เตรียมตัว แต่งตัวแล้วก็ไปใส่บาตร
มันก็เมื่อแล้วเฮ้ย ไปแล้ว อกหักบ่พอตายแล้ว
นะเมื่อคืนเขาก็นอนอยู่นี่แหละ
โอ้ยอกหักบ่พอตายแล้ว เรื่องพระเจ้าพระผู้ก็บ่ได้ ได้แต่พระราชขี้หินอันนี้ เป็นพลเฮอ
ไม่ได้ ตัวได้ลายนำ
ฮะ
โอ้ยยามือบูดเนาะ
โอ้ย
เอ็นเลย
บ้านเจ้าจะไม่ได้ช่วยเชิญพูดมานี้ได้
อ้าวบ้านค่อยก็ไม่เคยนุ่งแนวนี้ไม่เคยเห็น
แล้วจะมาเป็นอันนี้จ้า
โอ้จัก
เอา
มาคือกันเนาะ
เอา
มาก่อนดิ
จับเดียวได้แรงแม่มืดคะแนน
พูด
เดียวกัน
ว่ารอ
อย่าเบาหลาย
แตกแล้วนะ
ช่องน้องเอ้ย เจ้าจะตีแถลงลมนะเฮ้ยลมลมนำเข้ามานะ
เมื่อน้ำบ้าเขา
โอ้ย
ว่าน้ำมัน
เนาะ
เออก็มือก็มือบริยางนะขี่รถได้มือนะ
แต่บัดนี้สิพาทุกคนมาเบิ่งหมองหินนี่นะ มีคนนอนได้อยู่นี่กะ นอนนี่บ่
นอนอยู่ได้
เออ มีมีคนนอนมาอยู่นี่เมื่อคืนนี่
นอนหลายคนอยู่เลย
เออ นะมันถามในส่วนลายคนเขามานอน และสิพาทุกคนขึ้นไปเบิ่งนั่นนี่นะ เป็นทางขึ้น ต้นจันแดงอันนี้ นะมันบอนคนนอน บอนบอนคนอยู่เขาว่านั้นอันนี้อยู่ นะอยู่เทิงนี่ก็มีต้นจันแดง งามเลยได้อยู่นี่ นี่นะอยู่บรรยากาศทางในอันนี้ คนเขาก็มาก็นอนตาม ผมใหม่นี่แหละ
แท้เป็นจังใด
เตรียมใส่บาตรด้วยกัน
ฟังแล้วจำเจอไว้เรื่องเฮือนบาปกับเฮือนบุญนี้แล้ว บาปคือความบ่ลงทุน สิเฮ็ดบุญเอาไว้เองมีเงินทองจนเหลือ ใส่ อ๋อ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  มาบัดนี้มีเงินทองจึงเหลือใส่บ่ใจใส่ขีตะนี้ควมขี้ที่ปิดห่อห่มหลายแสนว่าเคยหันเข้าไปวัดเบิ่งศาลากุฎีหาอ่างแม่นว่ามีฟาร์มสร้างฟาร์มงัวดอกฟาร์มไก่ดอกโยมเอ๋ย เบิ่งกะงามไม่ซ้อมไว้เอง
นี่นะเขาเอิ้น
รวยปานได้มีเงินล้านหน้าบ่หวานใจบ่เสื่อน
พระธาตุ
ตื่นขึ้นมาย่านตาเขานั่นปนแนวบุญเจ้านั่นบ่มี ลูกหลานเอ๋ย
พระเพิ่นก็นอนในนี่ได้
ลูกหลานเอ๋ยเขาวัดวาสาตั้งแต่เมื่อนี้ผู้มีทรัพย์
ตอนนี้ ก็เตรียมตัวมาใส่บาตรบัดนี้
ขอเรียนเชิญเด้อออกตนญาติโยมเด้อ เออทั้งลุ่มและทั้งเทิง เออน้อยนุ่มซุ่มสลาเออทุกทุกคน เอออันนี้ก็สวยเลยได้นี่ได้เออถึงเวลาเลยได้ เออเพราะว่า ทางยาวเข้าไก่ได้พี่น้องเลยเออผู้สิย่างกะ ยังสิได้ลงผู้ปีนผู้ลงเมื่อก็ว่ามันค่อยๆได้ยังไง เออผู้สิมนป่าเมื่อทั้งรถนี่กับปะ เออบืนได้ เออ อันนี้ก็ขอเรียนเชิญเด้อเรียนเชิญเด้อ เออทั้งงาลุมพวกเฮาอะนะพวกแม่ค้าเศร้าขายทั้งลุมพวกเฮาพุ่น เออพวกนั่งเฒ่านั่งแก่บ่เออน้อยนุ่มชมสลาพวกเฮานั่นเออทั้งยิ่งทั้งชายนี่ขอเรียนเชิญเด้อ
เป็นป้อนบาทได้ ป้อนบาทพื้นได้วันนี้ได้
เออ เย มินาสกา อภิปูชยามา สาธุเกติกัมลาฟังหังอุเสสามิ
ขีนังปะทะขีนังมโนกัมมังปะ
<laughs>
อืม
การเพิ่มสูงก้อนยาคู่ได้เฮ้ย ว่าเขา มันไปพูดไปส่งผ้าก้อนยาคู่มีไรไหน
ข้าอยากน
แล้วไปส่งผ้าจะอยู่มันมีแม้ได้ไก่
ตอนนี้ก็ตักบาตรหยาดน้ำแล้วแหละ
ใส่เสื้อผ้าเผานะแต่เก่า ขอเรียนขอเรียนขอเรียนเชิญ พี่น้องทั้งสองภาคทางเด้อ สายผู้สายผู้จะแยกเป็นคนทางเด้อพี่น้องเลย ภาคทางทางนั้นภาคทางนี้ ต่อยอดเด้อต่อยอดเด้อขอเรียนเชิญเด้อขอเรียนเชิญต่อยอดเด้อ ต่อยอดบุญต่อยอดกุศลกุศล บุญกุศลนี่ ทำดีแล้วก็ได้ดีเด้อพี่น้องเด้อ ทำชั่วไหนชั่ว ไผบ่เฮ็ดก็บ่ได้ได้บุญใด ปันให้ก็บ่เป็นอีกเฮ็ดเอาไปเอาพัดแม่นบ่อยจังวัด ว่าเด้อแล้วก็มีนางอนา อีสัง นางทอง
ยงมันปันยืนกัน ซื้อเลขให้ซื้อเลขหกศูนย์เนอะให้ลำมาโดยลำโดยลำโดยอ้าว อ่าอันนี้ก็มาต่อยอดในบ้านเพิ่นมาต่อยอดที่มีปัจจัยอยู่ห้าสิบพันกีบอาตา
แล้วจักหน่อยเพิ่นสิสรงพระ
หาสางล่างถ้วยแล้ว พากลับบ้านกลับเมือง
เนี่ยคนก็เตรียมสิเมื่อแล้วบัดนี้จักหน่อยเขาสรงพระแล้วเขาก็เมื่อ สรงน้ำพระสงกรานต์ มีพระอยู่ในนี่เพิ่นก็ สงพระ
ได้ระบอน้ำส่งเอาไปส่งนี่
พอแล้วบีบเอาแห้งๆดีมาก
โอ้ขอเลขแล้วบ่
ซุ้มเย็น หายพยาธิโรคข้าได้ผู้ค้ากับมาตะบ้านเวงไส้พุละ พร้อมครอบโค มาหดมาส่งปีใหม่สงกรานต์ อยู่ดีกินชุกสนุกสำบายได้ อยู่ดีมีแห้ง คำน้ำยุงหายพยาธิโรคข้า เจ็บมีได้ความไข้มีเฮมีได้
แล้วแล้วก็แล้วเบิดแล้วบัดนี้ส่งพระส่งหยังแล้วก็คนก็สิได้เมื่อแหละเตรียมตัวเมื่อ ทางภาคภูเขาก็ย่างลงทางภูย่างประมาณสองชั่วโมงก็ฮอดทางเขานะ ส่วนทางเมืองอาสาพรก็เมื่อ ประมาณ สามสี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงฮอดบ้าน นะอันนั้นก็ทางคนบ้านนามนดงกระปางเขาก็เมื่อทางผู้ นี่ก็เขาก็เตรียมตัวเมื่อ เฮาก็สิได้เมื่อคือกัน ทางเฮาก็สิได้เก็บเครื่องเก็บของเมื่อแล้วบัดนี้ อ่ะแล้วก็ เฮาก็เฮาก็สิได้เมื่อนะบัดนี้ คลิปนี้ก็สิได้ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละ ขอบมกขอบใจที่ติดตามและรับชม คลิปหน้าพบกันใหม่